สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ จดจ่อที่ความสำเร็จในการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์ดี หรือ จดจ่อที่ความเพียรพยายามชดใช้หนี้บาปด้วยตนเองดี ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงสอง นั้นบอกว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเรา จดจ่อเพ่งมองที่พระเยซู ผู้ทรงเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขน เพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ในขณะที่ดำเนินชีวิตในโลกนี้ ให้เราสลัดทิ้งสิ่งที่ถ่วงอยู่ ซึ่งคือการกระทำและพิธีกรรมต่างๆ เพื่อชำระตนเองให้หมดบาปอีกครั้ง เพราะพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ชำระให้เราสะอาดหมดจดทั้งสิ้นทั้งปวงเรียบร้อยแล้ว และให้เราสลัดทิ้งบาปต่างๆ ที่เราได้ถูกล่อลวงให้กระทำผิดพลาดไป ซึ่งมันพยายามมาเกาะแน่น คอยฟ้องผิดในความคิดจิตใจของเรา และเมื่อสลัดทิ้งออกไปแล้ว ก็ให้เรากระทำตาม พระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่สอง คือ ให้เราจดจ่อเพ่งมองไปที่พระเยซู เชื่อมั่นในพระโลหิตของพระองค์ที่ได้ไถ่บาปให้เราบริสุทธิ์สะอาดหมดจดเรียบร้อยไปแล้วนิรันดร์ และจดจำคำตรัสของพระองค์บนไม้กางเขนว่า สำเร็จแล้ว ชดใช้หนี้บาปให้หมดแล้ว มองดูพระเยซูเป็นตัวอย่างแห่งความเชื่อในพระบิดาที่อดทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขน เพื่อความยินดีที่จะได้ไถ่บาปให้กับมวลมนุษยชาติทั้งปวง คือการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขน พระองค์ไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้มองไปถึงการต่อต้าน การดูถูกเหยียดหยามของบรรดาผู้คนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ คือเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระเมสสิยาที่จะมาทนทุกข์ทรมาน รับแบกบาปของมนุษยชาติบนกางเขนนั้น ฉะนั้น เราก็ไม่ต้องไปแคร์หรือให้ความสำคัญกับคนอื่นๆที่เขาไม่เชื่อและวางใจอย่างเต็มเปี่ยมในการไถ่บาปของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกัน เพราะถ้าเราเชื่อเต็มเปี่ยมว่าเราได้รับการชำระบาปจนหมดสิ้น บริสุทธิ์ สะอาด ได้บังเกิดใหม่เป็นบุตรของพระเจ้า ได้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระเจ้า ร่วมกับพระเยซูคริสต์ในสวรรคสถานเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ จดจ้องมองดูตรงนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ อย่าไปจดจ้องระบบของโลกนี้ ซึ่งเป็นศัตรูต่อต้านความจริงของข่าวประเสริฐของพระเจ้า แต่จดจ่อไปที่เบื้องบน ที่ซึ่งพระเยซูคริสต์ประทับอยู่กับพระเจ้า บนสวรรคสถาน และเราก็นั่งอยู่ด้วยกันกับพระองค์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงสี่ได้บอกว่า ในเมื่อทรงให้ท่านทั้งหลายเป็นขึ้นกับพระคริสต์แล้ว ก็จงให้ใจของท่านจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน ที่ซึ่งพระคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า จงให้ความคิดของท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องบน ไม่ใช่สิ่งฝ่ายโลก เพราะท่านตายแล้ว และบัดนี้ชีวิตของท่านถูกซ่อนอยู่กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านปรากฏ เมื่อนั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกันกับพระองค์ในพระเกียรติสิริด้วย พระเจ้าอวยพรครับ